สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานาน เลยแบบนานมาก แต่นี่ก็ไม่ได้ลงคลิปแล้วมาลงคลิปแล้ว เออ ขี้เกียจเออ ทำไมเกมมันแหลกจังอ่ะแค่นี้แหละแล้วก็เอ้ยยังไม่จบคลิปนะทุกคนวันนี้นะฮะเราก็จะมาฝึกมาให้เราตัวใหญ่กันนะไม่รู้ว่าเกมนี้มันโด่งดังมาไม่รู้อ่ะเออเล่นยังไงวะ <coughs> ว่ามันแหลกจังวะ นี่นี่ช่างมันแหลกช่างมันนี่นี่นี่เขาให้เราเดินมาตรงนี้นะ ทุกคน โอ้อ๋อหมาของเราจะกระโดดแบบนี้เหรอ อ๋อทุกคนอ่ะฮะหมาทะลุกำแพง อ๋อ อ่ะทุกคนอุ้ยทุกคนครับหมาผม เริ่ม เริ่มมีกล้ามขาแล้วทุกคนครับผมเจออะไรไม่รู้เล็บของดีกว่าของฟรีมีราคา นี่นะฮะทุกคนแล้วก็ดันแซแบกมาแล้ว เรามีหมาแค่ตัวเดียวเหรอเนี่ย นะทุกคนนะแล้วก็หยุดการฝึกซ้อมมา อ่ามีหมาสองตัวนี่ ทุกคนครับอันนี้คืออะไรนะครับเนี่ย อ๋อพลัง แหลกมากเลยนะลุงงอน เออแหลกช่างมันอ่ะแหละเออ อ๋อมันจะขึ้นทีละสองเนาะทุกคน เราก็เล่นไม่เป็นหรอกเนาะเราก็จะมาเล่นเนี่ยแหละเออ เล่นไม่เป็นแล้วก็ยังมาเล่นอีกเนาะ อืมก็อยากเล่นนะฮะ <coughs> เนี่ย ทุกคนครับกว่าจะกลายเป็นหมาที่เก่งแบบนี้ทุกคนผมมีอะไรมาแจ้งนะรหัสผมโดนแบนนะทุกคนที่มันชื่อหกห้าสี่สาม เค เอ็กซ์ แอล เจ็ด อ่ะทุกคน โดนแบนไปเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็เลยสร้างรหัสใหม่ได้แม่งเลย โอ้โห โคตรเสียดายทุกคน แบบเสียดายมาก โอ้ทุกคนอันนั้นเติม Robux ไปด้วยโอ้ไม่เป็นไรทุกคนอ่าสายฟรีไปก็ได้เออแหละ Q X Z R R H P นะ อ่ะทุกคนนี่พลังแล้วนะมีอะไร ไม่ต่อแล้วอ่ะทุกคนอันนี้เขาให้รับหรอไอคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะแต่ก็ ดูนะดูดูให้จบ ไม่จบโอ้ยมาแหลกจังวะ ทุกคนทุกคนนี่นี่นี่เลยนี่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 อะไรวะ อ๋อพลัง โดดข้ามแล้วก็โดนแทงคอตายเลยนะงอน เอ่อระหว่างที่เรารอแล้วก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะ คน เราไม่รู้นะมันเล่นยังไงอ่ะเออคลิปเริ่ม ยาวนิดหน่อยอันนี้อะไรอ่ะย้อนกลับไปเลยไม่เอา เอาออกอ่ะ นี่ทุกคนโอ้มันแรงมากเลยทุกคน โอ้แรงมาก นี่นะทุกคน เกมนี้ก็ มันจะ มันจะให้เราอ่ะฝึกซ้อมหมาของเรานะทุกคน มันชื่อว่าบอกว่า เอ่ออะไรสักอย่างชื่อเกมมันอ่ะอ่ะอยู่กับฝึกซ้อมเลยอืมเอาไหมนะ ทุกคนครับ มากับผมสิครับ เริ่มมีเกมเดียว นี่ครับตูดมันบึ้มๆเลยนะทุกคน ทุกคนมาเริ่มมีกล้ามเรียบร้อยแล้วทุกคน อยากรู้ว่าถ้าผมออกไปด้านนอกผมจะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคน ขอมาเอาพลังโจมตีก่อนแล้วกัน พลังโจมตีโจมตีนี่คือโจมตีเฉยๆนะมันคือการโจมตีเฉยๆนะทุกคน ทุกคนครับผมขอ เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้เลยกันโอเคไหมทุกคนผมจะหยุดคลิปไปก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะ เออ ทุกคนนั่นแหละ ก็ หลายทีแล้วที่ผมเล่นมาก็ กากเหมือนเดิมนะทุกคนครับผมก็ อือหือ เริ่มเก่งขึ้นมานิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคนครับเขามีการกดเกิดใหม่ให้ผมด้วยผมจะลองกดไปดูนะปึ้ง <gasps> เออ ไม่ไม่มัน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 จ้องชิงดงทุกคนผมจะ ตอนนี้ผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะทุกคนผมจะไม่ลงคลิปกว่าจะลงคลิปได้นะทุกคนหลายวันมากค่ะมันเป็นสัปดาห์แล้วทุกคนคลิปผมแบบกว่าจะลงหืม นานเวอร์ อะไรวะ อ๋อนี่ไง อ้าวกลับไปเป็นกากเหมือนเดิม <gasps> อะไรวะ อ่าแล้วก็เขาให้เราไปไหนอะทุกคน มาดูกันนะครับทุกคนว่าเขาให้เราไปไหนอันนี้อันนี้อะไรเขาให้รับของอะ ภารกิจนะครับทุกคน ก็ได้มาเลยนะทุกคนก็ เกินนั้น เราอยากได้ตัวนี้ทุกคน โอ้โห ใครจะไปมีไปซื้อวะนั่นไม่มีหรอกโอ้ยจนเว้ย ผมอยากได้อันนี้มากเลยนะทุกคนเนี่ย อยากได้อันเนี้ยมาก หมาตัวเนี้ยอยากได้อ่ะราคาหมื่นห้าทุกคน อยากได้มากเลยอยากได้อันเนี้ยนะครับผมอยากได้มากตัวนี้ ผมจะเก็บให้ถึงแล้วกันเออ นั่นแหละเออแต่คิดว่าจะยันแล้วก็รีบๆกันเลยนะทุกคน อันนี้เขาให้เราไปไม่จะสอนทำไมเนี่ยเริ่มเล่นเป็นแล้วทุกคนนะ หา คลิปนี้อาจจะไม่เกินสนุกสักเท่าไหร่แต่ก็ ดูดูไปนะ ทุกคนวันนี้แล้ว อ๋อนึกว่ามันวิ่งตามทุกคน ทุกคนนะฮะวันนี้ไม่มีเด็กบ้ามาถ้าเด็กบ้ามาเขาจะกรุงเทพนะทุกคน อ่าดูสิไอ้หมาทุกคนมันแหลกมากเลยอะ ไม่รู้นะมันแหลกมากเลยทุกคนมันแหลกมาก ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแหละเออ ดูการกระโดดนะทุกคน โอ้สภาพ ผ่านไปอีกหลายปีอะทุกคนก่อนมันเทพอะเออ มาตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อทุกคน นี่มันนางโจมตีจะได้มีเยอะๆนะจะได้มีเยอะๆเหมือนเขามากทุกคน ของเรานี่กากากโอ้ยเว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 ้ย ทุกคนฮะถ้าเราซื้อของนะ มีด้วย ไม่มี วักเดอะแมนอะไรเลยนะทุกคน ทุกคนฮะเรามาหาสิ่งของในนี้กันนะทุกคน ว้าสี่เก้าเก้า จิ้งจอกว้าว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  สิบเก้าว้าว ถูกทุกคน แต่ไม่มีไม่มีว่ะ จน นี่นี่นี่ทุกคนพลังพลังพลังต้องมีพลังนะทุกคนถ้าเราไม่มี ก็ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยทุกคนนะถ้าเราจะเลยเริ่ม อ๋อ เก๋ นี่นะทุกคนเอ้ยทุกคนทุกคน ก่อนฟัก มีฟักด้วย โอ้โหมีฟักด้วยมันฟักกี่บาทวะเดี๋ยวดูก่อน สองร้อยเรามีร้อยห้าสิบนะทุกคน ว้าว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 น้อหนึ่งเก่งเก่ง อ่าทุกคนเนี่ยอะไรนะมีการเกิดความคืบหน้าอ่าไอ้ซิความคืบหน้า ความคืบหน้า เอาแล้วสิบก็เป็น สิบห้าสิบสี่สิบสามทุกคนนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเล่นยังไงเราก็เล่นไป เล่นไปเรื่อยเปื่อยอะไรเออ เราก็จะเล่นไปเรื่อยเปื่อยนะทุกคน เนาะ โอ้รับของเลย โอ้โหเวอร์สุดเส้นแล้วหนึ่งอัน อือหืออือหือ นี่นะครับ นี่คือหมาของผมเอง นี่คือหมาของผมกว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะ ต้องใช้เวลานานเข้าใจไหมทุกคน ดูหมาของผมดิ โอ้โหหมากล้ามโตพี่โตปะเนี่ยพี่โตตัวจริงทุกคน พี่โต ดีน่ากลัวเดี๋ยวโดนตากทุกคนครับเวลมันจะอัพยังไงทุกคนแล้วไม่เป็น quest เพื่อน เอ่อให้เราเชิญเพื่อนมาหนึ่งคน เนาะ มาเชิญเพื่อนกันเลย นี่ไงเพื่อน ทุกคนทำไมเราเชิญเพื่อนไม่ได้นะ จะเป็นคนเรือโจนยุงยังให้เป็นคนนี่นะครับทุกคนเราจะลองชมเชิญคนนี้ไปเลย อืม ถ้าถ้าเราเชิญมาเลยแล้วก็มันไม่มีอะไรหรอกทุกคนเกมนี้มาว่ามากแบบ ผมว่าประมาณสามดาวสามดาวเอออีกสองดาวมันแหลกเออแล้วก็ น่าเบื่อทุกคน นี่นะทุกคนนี่คือพลังของเขานะครับ นี่ครับทุกคนหยุดการฝึกซ้อม โอ้ นี่เลยสมัยก็จะเป็นพลังรวดเร็วนะ อะไรทุกคน โอ้โหทุกคน ฮะ หน้ามันจมลงไปในนี้ โอ้ What the fuck นั่นก็ไม่รู้แหละนะอย่าไปยุ่งยุ่งยุ่งของเขานะนะแล้วกัน เลขสี่สิบนะทุกคนถึงเราจะได้นะทุกคน นั่นแหละทุกคนแล้วก็ตามเล่นตามน้ำไปเลยต้องงอนแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เกิดใหม่ต้องดึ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 งอ้าวจ้าโอ้โหนี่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 บดิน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 บดินดินดิน อืมสภาพ ก็สภาพแบบนี้ คนครับถัดไปก็จะเป็นหกละ สภาพ ตามนะทุกคนครับก็เล่นแค่นี้แหละเราไม่เล่นเยอะเพราะเราขี้เกียจเล่นนะมันไม่สนุกเลยนะแต่ก็ เล่นเลยคอนเทนต์นะคอนเทนต์นะเออมานี่ครับนี่คือหมาของผม คนอื่นเติม Robux สนุกสนุกคลิปสนุกมากขังคือ คลิปอะไรเนี่ย นั่นแหละแล้วมีหกร้อยกว่าๆแล้วนะทุกคน นั่นแหละแล้วก็เล่นไปตามน้ำอะไรทุกคนนะครับนี่แหละคือการจบคลิปนั่นแหละจบคลิปแล้วนะทุกคนไม่บายนะเดี๋ยวก็เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย